สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ฮักแพงเบิดสุขุทุกคนเด้อสุหมองสุบอน เข้าสู่ช่อง หยังเนาะบัดนี้ ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดช่องเก่าชื่อเก่าพี่น้องเปลี่ยนใหม่ พอน้ำโชคเมาแล้ว บ่าวภูไทเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ น้องน้ำโชคยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย ยังเดาๆเดาๆอยู่ เบิ่งเพาะเสียงสิมีเสียงรบกวนนะพี่น้องเสียงรถไถลุงรถไถ เราสิปลูกผัก เสียงรถไถไถนาพี่น้องแต่ว่า
ไถหน้ายังคือไถบ้าอยู่
ไถเพิ่นสิไถปลูกแตงปลูกหมากถั่วหมากอิหยังพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดละ ประมาณ6โมงกว่าเกือบ7โมงแล้วพี่น้อง เมนูเฮาพี่น้อง แกงหน่อไม้แต่มื้อเพลพี่น้อง ย่างหมู แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดึงลงในเสือนะสุ
แต่มีแต่หยังอย่าว่าฮ้อน
บ่ยาดอกบอลลูกชาย
ฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อนเด้
โคตรโพลีรอ
ฮ้อนฮ้อน
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาของเปิด
ฮ้อนเด้
เปิดแล้ว กินกินอิหยังอันนี้บัดนี้ไว้ๆอยู่
ออกเด้อมานอนนี่ โอ้ยมันเต็งแล้วนี่วะ มานอนลูกชายพี่น้องเอ้ยพกเพื่อขนาดเลย
ผู้ก็ยังสิกินข้าวก็ยังบ่นอนอยู่แต่เฮือนใหญ่โพดเป็นนั่นนี่แหละ สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแลงนำกัน
กับหมักม่วงกระสอ มื้อนี้ กินข้าวกับผลไม้ ข้าวเหนียวมะม่วงมื้อนี้ปาทิโท
มาเขามี
เจ้ที่ข้าง
ย่างหมูพี่น้องแกงหน่อไม้
หมูแตก
ผักเขามีผักอีเลิศพี่น้อง
หน่อไม้ไปหาแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย
ผักนางเลิศพี่น้อง
ลูกชายก็อยากก็ลูกชาย สบายดีป้าลุงตุ๊ เหาะอยู่จ้ะเจ้ เหาะอยู่จ้ะ
โอ้ย
ว่าลานเดือแมบแมบอยู่ เปิดก็ได้
เปิดพัดลมก่อนพี่น้องไหมลูกชายฮ้อน เปิดก่อน เป็นยังอยู่เนาะเป็นยังครับ อยู่ทุกคน สิมีเสียงรบกวนเลยพี่น้องพัดลมลูกชายฮ้อนแห้งบ่ไหว เปิดให้ลูกชายก่อน
จับโอ้ยไม่ฮอดเหรอ
หึ
ไม่ต้องปิดพัดลมหรอก
ยังไง
ปิดพัดลมมาแล้วพี่
เป็นยัง
มาไม่ต้องกินแก้วก่อนเนี่ย
กินเป็นยัง เป็นยัง
ลูกชายเพิ่นก็ได้
มาแล้วพี่น้องแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
แก้วยัง
แก้วเล่นจ้ะ
เออ เลือดได้ยังไง
กินหมด เสียงรถไถพี่น้องนะ ลุงก็ไถนา
ไถสวน
ไถสวน ปลูกผัก ปลูกแตง ปลูกถั่ว
แล้วปลูกแตงขายแล้ว
เป็นหยัง
แม่มาแนวกินเลย
เจ้ากินบ่ได้ครับ
มาแนวยังกินลูก
แต่ยังน้อย
ผักสียังมา แกงเห็ดปวกด้วยละ เอายังลูก จะเป็นยังลูกอ่ะ หืม หืม
เสียงรถพี่น้องเอ้ย ยังบ่ไปอยู่ เสียงรถลุง
ไทยก็สิไปอยู่หั่น อยู่ของเก่าเนี่ย แล้วก็สิแล้วละ
แล้วท่านได้แล้วบ่
ยัง เงินนั่งก่อนเลย นั่งทับขาตัวเอง อยากหาย
ลูกชายนั่งทับขาตัวเอง ก็สิหายเฉยเหรอ
ลูกคือแม่เสือเหรอ สีจำได้เสือแล้ว มันห้ามเป็นยังลูกล่ะ หืม โกงไว้ก็บ่ได้ คนจะปีนเนาะ หืม หืม อ่ะ มาเป็นยุ จับเป็นยุ เนี่ย
กำลังดื้อพี่น้อง บ่ทันรู้จักความปานใดดอก ดื้อซื่อ
สำนีสิฮู้หยัง ไม่รู้สึกอะไร
น่าจะกินเชื่อเลย
อยากยืนนะนี่แม่เอานั่ง
แม่กินข้าวไว้แล้วดอก บ่อิ่มก่อน
เป็นยังลูก
เป็นยัง
ออกเมือแล้วบ่
เอาเด้อ
ออกเมือแล้ว ออกขวบเมือแล้ว
เพิ่นไทยค่ำพี่น้อง
ไว้เถอะ
เว้นแล้วค่ำเติบแล้ว เกือบ 7 โมง
เมื่อแล้วเอามา ยังลูกยัง เห็นยังก็อยากหมด
แล้วพออิ่มก่อน
ยัง
พออิ่มก่อน
อ่ะ ย่าง ย่าง ย่างกันเลยย่างนะ แนมนำพาเข่าไปแล้ว ไปใช้เขาก็บ่ไปแล้ว
แล้วก็สิซื้อแนวนั่งมาใส่ให้
แนวกลมๆ เพิ่นเด้ มาซุบลง เตอขาเป็นก็ตับตับตับได้เลย เสียแต่พื้นที่แคบโพดเนี่ย
แคบก็ได้แล้ว นั่งพอ
เอาออกไว้นอกแล้ว จะเดินน่ะ
ไปเดินเนาะ
อีหยังลูก ห้ามเบ่งหยัง
ออกจะเดินไฮ่นาไปแล้วเนาะ ไปเดินไฮ่นาโลดเนาะ จังกว่า เฮือนบ่กว้าง ไฮ่นาโลด
นี่ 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 อ่ะ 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 เนี่ย อาปากใส่เว้ย <laughs> หูกินแค่หน่อยนี่นะ นี่ นี่ นะ ค่ะ ค่ะ บ่ให้กินแล้วลูก กินบ่ได้ลูกละ จะกินบ่ได้ลูก หมูหำใหญ่ก่อน อีแม่ป้อนลูก เนาะ หมูหำใหญ่ อีแม่ป้อน จึงลิ้นจึงลิ้นจึงลิ้นจึง เต้นลูก เห็นแนวกินเลย
ข้างใส่ คือเบ่งแฮงครับ เบ่งแฮงครับ
ปรุงมื้อนี้รสชาติแน่นอนเนาะ
เต็ม
อร่อย เฮ้ย กิน กินมั่วเลยเนี่ย อีหยังลูกว่าอีหยัง แม่ลูกอ่อนเนาะ มันจังซี่เนาะ ว้าย อีหยังลูกสาวหันจะได้ จะได้ เบิ่ง เบิ่ง แม่เอาให้เบิ่ง ว้าย นอนต้องแฮงบ่ได้แล้ว สอโพดโพดเด้อพี่น้องเนาะ สอก็อดเอา เดี๋ยวก็บิดละ
มา พ่อมา มาพ่อมา
ไปไป จ้ะ มือผู้ละค่ะ
อ๋อ ตู ตู ตูนะ ตูนะ ตูนะนะ ตูนะนะ ตุ้ง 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 โอ้ย คนอยาก คนฮ้อน เออ ไป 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 ลูกไป
อุ้มแล้ว
อุ้มแล้ว ไป เอาเลาะใส่หม้อ ไปใส่
มักเลาะดอกเพิ่นค่ะ
ไปใส่ก็บ่ได้
ไปเบิ่งเขาเตะต่อนั่งตาจ้องอยู่
ว่าแต่ฟังแม่เล่น ฟังอีแม่เล่นทำคำ ว่าจะข่อยนะ ข่อยมักเตะต่ออยู่แล้วเนาะ ข่อยใหญ่ก็เตะต่อเป็นได้ข่อยนี่ เออ พอเบิ่งแป๊บนึง ตึ้ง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  มันฮ้อน โอ้โห มันฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ชิชิชิ ตึ้ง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 
ครับ แกงหน่อไม้ แกงผัก เห็ดปวกเนาะ
มันสิแซ่บ แล้วแห้งบ่มีเห็ดปวกแกง ยอดติ้วงาม
ๆ บัดยามเฮาได้เห็ด หายาก ยากแต่ว่า ยากคักนะ
แม่น
มันหยาบ บ่พอดเลย
สาวตูนกินข้าวบ่อิ่มพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วพี่น้อง บ่ช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องเอ้ย คนจังจำหลายเนาะ ตั้งมาแต่ 3 ปีแล้ว บ่าวภูไท เห็นบ่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง ย้ำเด้อพี่น้องว่า พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดีเนาะ